นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยต้อนรับเบลล่าราณีแคมเปญค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมหน้ามีสีแล้วอ่ะอีคำดวงเมื่อคืนหน้ายังซิดอยู่เลย
ตาแพ้กุ้งหายแพ้แล้ววันนี้ค่ะ
หายแพ้แล้วนะคะ
ค่ะ
ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ที่มาให้กำลังใจนี่มีบัตร VIP ชั้น 1 2 3 ด้วย
อ๋อค่ะ มากันอย่างเหนียวแน่นรู้สึกแบบใจฟูมากๆเลยไหนขอได้ยินเสียงแฟนคลับอีนางคำดวงหน่อยได้ไหมคะ ชื่นใจ ละครสนุกไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้มาสนุกด้วยกันยาวๆเลยค่ะ
เพราะว่ามีเกมให้เล่น 3 เกม
ใช่
แล้วใครติดตามเบลจะรู้อยู่แล้วว่าเบลชอบเล่นเกมมาก
ใช่ค่ะ
ลากทุกคนในบ้านมาเล่นครบ
ใช่ค่ะใช่เลย
พี่พลอยแม่ทุกคนลากมาเล่นเพราะฉะนั้นวันนี้เต็มที่แน่นอน
ค่ะ
นะคะ แอบถามนิดนึงแฟนๆก็แอบถามมา EP 12 มันค่อนข้างแบบทำใจไม่ได้ หลังจากนี้มีอะไรอยากจะบอกไหมว่า ก็ทำใจไม่ได้นั่นแหละ หรือยังไงดี
อ๋อถ้าได้ดูตอนท้ายๆของ 12 ก็จะเห็นแล้วว่าคือความ
ค่ะ
comedy มันกลับมาแล้วค่ะ คือละครเรื่องนี้จะเป็นอย่างนี้
อืม
คือ
โอเค
มันต้องเป็นแบบนี้แหละมันจะต้องมีช่วงแบบช่วงหน่วง ช่วงให้ลุ้นอะไรอย่างนี้เพื่อให้คนแบบยิ่งอิน แล้วก็ยิ่งอยากรอติดตามมากขึ้น มันก็จะมีทั้งเรื่องแบบความสนุกหรือว่าความเข้มข้น ความตื่นเต้น
แล้วก็ตลก
ความตลก
ค่ะ
หรือเสียน้ำตา
เนี่ยแหละที่จะถามว่าสมมติ 13 14 อย่างเงี้ยมันจะ อ๋อ ก็คือก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ต้องรอดูค่ะว่าแผนที่จะทำลายแผนแม่ยี่สุนเนี่ยจะเป็นยังไง อันนั้นก็คือสนุกแน่นอนค่ะ
โอเค ก็คือไม่ตอบ ไม่เป็นไรเราไม่ spoil กัน นี่จะแอบมาถามนะคะ
นี่ไง spoil แล้ว
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
อ่ะปีนี้เป็นอีนางคำดวง อีคำดวงเขาเรียกแบบนี้
ค่ะ
ปีหน้ามีผลงานอะไรบ้าง
อ๋อก็เดี๋ยวมีค่ะ ก็ช่วงต้นปีก็จะมีเริ่มถ่ายผลงานใหม่แล้วค่ะ ส่วนถ้าอยากจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็ติดตามในเพจก็ได้ค่ะ เพจ Ploy and Bell ค่ะ ตอนนี้ก็มีคลิปมีอะไรแบบสนุกๆมาให้ทุกคนดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ค่ะ ชอบนะรู้สึกว่าได้เห็นเบลในแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆแบบ คือเวลาเห็นเบลจะรู้สึกว่าแบบเป๊ะสวย แต่ในนั้นจะดูแบบ ติงตองอะไรนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นคนใหม่
ค่ะ
คือมีคนน่ะถามเบลแล้วบอกเบลว่าเอาตัวเองมาเล่นใช่ไหม เบลถามหน่อยโหจะเป็นคำดวงนี่ไม่ง่ายนะคะ
<laughs> ซึ่งจริงๆก็
ไม่น่าใช่ค่ะ
ก็
สวมบทบาท
ไม่หรอกเพราะเชื่อว่าเป็นประมาณนั้นแหละ เคยได้ยินมา
อ๋อเหรอคะ
อูบอกอูบอก
มีความมีกลิ่นมีกลิ่นค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตเทรนด์หน่อยดีกว่า แน่นอนเรามากับ GarnierColorNaturals นะคะ เรื่องของแบบความสวยความงามวันนี้ผมสวยไหมคะ แพลวม
สีสวยไงคะ
องใกล้ๆนี่คือมันรู้เลยว่าเขาเรียกอะไรนะผมมีความเปล่งประกายเงางามอะไรนะ ออร่าเอ๊ะน่ารัก
ว้าวผมมีออร่า
ค่ะ <laughs> เบลดูแลยังไงคะ
โอ้ก็ ดูแลดูแลเรียกว่าดูแลตัวเององค์รวมอย่างเป็นประจำแล้วกันค่ะมันต้องดูแลทั้งจากภายในเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ภายในก็คือแบบพยายามทานอาหารที่ตอนนี้ทานอาหารที่เป็นยาทานอาหารที่สามารถบำรุงร่างกายมีวิตามินมีแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยอย่างเป็นประจำแล้วก็เบลดื่มน้ำเยอะมากค่ะเบลว่าอันนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยอาจจะมาถึงการดูแลภายนอกภายนอกก็สำคัญเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราและคนอื่นๆจะได้เห็นเรา ทริคสำหรับเบลที่จะทำให้แบบเหมือนเสริมความมั่นใจขึ้นมาเลยอ่ะก็คือเรื่องผมเนี่ยแหละค่ะ
แน
ใช่คือถ้าผมเราสวยผมเราสุขภาพดีอ่ะยังไงแบบเดินไปไหนอ่ะก็ต้องมีคนเหลียวมองอย่างนี้
่ ก็จริงๆอ่ะคือเดินไปอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องเหลียวเป็นเบลล่าก็คือเหลียวแต่ว่าผมก็ยิ่งเหลียวเข้าไปอีก
ค่ะ ใช่คือเออเขาเรียกว่าอะไรคือแต่ว่าเราอะทำสีอยู่ตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่กลัวเรื่องผมเสียอะไรเลยเพราะว่าเราใช้
ใช่ไหม
GarnierColorNaturals ค่ะเพราะว่าเขานะคะไม่ทำให้ผมแห้งเสียดูแลผมเราอีกต่างหากมีหลายเฉดสีให้เลือกมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญเขาผสานน้ำมันธรรมชาติเอาไว้ถึง3ชนิดด้วยกันน้ำมันมะกอกอะโวคาโดอัลมอนด์แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าแบบ
รู้แบบว่าดูแบบ healthy ของดีของดี
healthy ใช่ไหมเออค่ะก็แม้ว่าผมเราจะมี base ที่เป็นสีเข้มแต่ว่าก็ยังให้สีที่ชัดแล้วก็สีสวย
ค่ะ
ค่ะอย่างของเบลก็จะสี 4.0 ถ้าใครที่อยากแบบมีสีผมเหมือนเบลใช่ไปตามตามได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะปิดผมขาวปิดได้100%ไม่เป็นห่วงเลย
ตามได้ อุ้ยอันนี้ดี
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นแบบตัว
ค่ะ
key สำคัญของเขาเขาไม่มีแอมโมเนีย
ไม่เหม็นใช่ไหมคะ
ไม่เหม็นไม่ฉุนไม่แสบตาปกติแล้วแอมโมเนียจะเป็นตัวที่ทำให้เราอะแสบหนังศีรษะแต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่มีฉะนั้นก็คือใช้ได้อย่างสบายใจจะย้อมบ่อยเท่าไหร่ก็ยอมไปเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้ดีมากเพราะว่าบางทีเราจะรู้สึกว่าแบบยิ่งให้มาย้อมเองมันดูเป็นไปไม่ได้เพราะมันแบบมันกลิ่นแรงแต่อันนี้ก็คือชัดเจนเลยว่าเราสามารถทำได้เองง่ายๆ
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ผมเอาสวยๆแบบน้องเบลอย่างนี้นะคะก็คือเรียกว่าเป็นผมยาวหน่อยผมเยอะหน่อยละกันก็จะใช้ประมาณ
ค่ะ
6-8 ซอง
ใช่ค่ะ
เนาะ ถ้าผมสั้นๆก็อาจจะผู้หญิงไม่ต้องยาวมากก็ 3-4 ซองแต่ผู้ชายก็ 2-2 ซอง
1 ถึง2ซองใช่
ได้เลย happy ชอบที่แบบว่าคือมันทำได้ทุก10สัปดาห์เนาะก็คือทุก 10สัปดาห์ทำได้เลยไม่ต้องเสียไม่ต้องกลัว
ใช่ คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมแห้งเสียเลยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าใช้งานง่ายมากถูกไหมวันนี้เราก็เลยจะมีการสาธิต
ใช่
การใช้งานที่แบบว่าง่ายมากๆให้ดู
จะสาธิตบนเวทีนี้ให้ดูเลยค่ะเพราะว่าเขาใช้เวลาสั้นมากนะคะเพียงแค่
ค่ะ
ผสมครีมย้อมผม30นาทีทาทิ้งไว้ค่ะแค่นั้นก็จะได้เปลี่ยนลุคได้อย่าง
ค่ะ
เต็มที่เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองได้ด้วย
ได้เลยอ่ะน้องเบลถอยหลังตรงนี้นิดนึงอ่ะโต๊ะเข้ามาแล้วนะคะโอเคซึ่งวันนี้เรามีผมที่จะมาย้อมแต่รบกวนน้องเบลย้อมให้พี่เลยคือพี่ไม่ไหวละ
ค่ะ อุ้ย จะดีเหรอคะเดี๋ยวมันต้องล้างน้ำค่ะเราเอาเป็นผมที่เราสาธิตดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคล้อเล่น คือพี่ไม่ไหวละมันเนี่ยถ้าแหกออกแหกออกไปนะ
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กลับบ้านเลยอยากได้เฉดไหนมี7เฉดสีค่ะคุณอยากจะไปในโทนไหนคือโอ้
ได้เลย
มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะเรามาสาธิตกันที่ผมสีน้ำตาลและกัน
มา เดี๋ยว
4.0
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมอบหน้าที่การเป็นพิธีกรให้น้องเบลเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเอง
ค่ะ โอ้ไม่อยากให้พี่แพรลองทำเพราะว่าจะได้รู้ว่าเขาอ่ะใช้ง่ายมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ โอเคมางั้นเดี๋ยวลองผสมเนาะ
เดี๋ยวเบลตัดให้เดี๋ยวพี่แพรลองผสม
ได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นผมสีอ่อนเป็นสีบลอนด์เพราะว่าจะแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าผมแบบสีอ่อนขนาดไหนจะเป็นผมแบบผมขาวผมเทาอะไรอย่างเงี้ยก็คือสีติดหมดนะคะมาเดี๋ยว
ค่ะ นี่เขาก็จะมี2ตัวนี้นะคะเราก็จะเอา2ซองนี้ผสมกันค่ะในถ้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความรู้สึกใหม่เหมือนกันนะคะเรามาบีบอะไรกับกลางห้างอย่างเงี้ยสนุกดี่นะคะเพิ่มมิติใหม่
ใช นี่เดี๋ยวเบลช่วยค่ะ ผสมทั้งสองซองเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ใช่ สองซองนี้เขาก็คือเป็นคนละ texture กันค่ะเราก็เลยจะต้องทำการเหมือนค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 นเขาหน่อยใช่ค่ะ นี่คือผมที่เราเตรียมมานะคะไม่ว่าคุณจะมีผมบลอนด์ <laughs> หรือว่ามีผมขาวนะคะก็จะสามารถปิดได้เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูตอนท้ายด้วยว่าปิดผมด้วย GarnierColorNaturals แล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงคะ
ค่ะ
ท้าทายระบบเลยเอาสดๆเลย
นะ เพราะว่าถ้าพูดว่าเป็นผมบลอนด์เราคนเอเชียเราไม่มีแต่ถ้าผมขาวเราสู้ตายนะคะ ผมขาวเราสู้ตายนิดนึง โอเคทีนี้เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ได้เลยเนาะชโลมลงไปเลยบนผมแห้งนะคะผมแห้งแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
วิตายละ ทำไมพี่ตื่นเต้นนี่
ปาดลงไปได้เลยค่ะ เกลี่ยง่ายมาก
อุ๊ยเก่งง่ายจริง
ใช่ไหม ขอรบกวนเอาถึงโคนด้วยนะคะเดี๋ยวโคนโผล่
ซึ่งคนอะหนักสุดเลยอะพี่อะ
ค่ะ อย่างที่บอกไงคะแต่ตัวนี้เขาไม่มีแอมโมเนียฉะนั้นก็คือลงได้ชิดถึงโคนกลิ่นเป็นยังไง
ไม่มีไม่เหม็นไม่อะไรเลย
ไม่ฉุนไม่เหม็นใช่ค่ะ
ทุกคนลองคิดภาพตามถ้ามันเป็นครีมแบบธรรมดาค่ะครีมปิดสีผมทั่วไปที่เราแบบคุ้นชินอะไม่มีทางที่เราจะเอาหน้าเข้าไปใกล้ขนาดนี้เนาะ
กลิ่นหอมด้วย ค่ะแสบตาด้วย
ใช่ อ่ะพี่ว่าพี่เยอะไปแล้ว
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้นะคะ
<laughs> โอเคประมาณนี้
สัก 30 นาที ระหว่างนั้นเรามาเล่นเกมกันค่ะ
เอ
รอดูเลย
อ เขาเป็นพิธีกรได้นะคะ เขาจำคิวได้ทุกอย่างสมกับเป็นเด็กเกียรตินิยมนะคะ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
โอเค เธอต้องได้สิเราเป็นรุ่นน้องกันเอาหร่อ
ไม่ถึงค่ะคุณพี
เธอต้องได้สิ เด็ก JCU
เด่นกิจกรรมค่ะ
อ๋อ ทำไปด้วยกัน แต่เขาเรียกอะไรปริมปริม
เรียกว่าสนใจสนใจทุกมิติ
ครูผิด เอาหมดนะคะ
ค่ะ
อุ๊ย แป๊บนึงขอเอาสคริปต์แพลคืนมาแป๊บนึง ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะโอเค
ค่ะ
เรารอประมาณ 30 นาทีเนาะ คือถ้าเป็นผมจริงแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าแค่นี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เสร็จเลย
ดูง่ายมากอะแล้วแบบ คือปกติบางทีเราไม่กล้าทำเอง เพราะมันมีกลิ่นเนาะ แต่นี้ก็คือสบายเลย
หรือไม่ก็อาจจะกลัวแบบว่าโอ๊ยจะได้ไหมสีจะสม่ำเสมอไหมสีติดไหมอย่างเงี้ยคนก็จะกังวลเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เนาะค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจตอนนี้มีขายด้วยนะ อยู่ตรงนู้นบริเวณหน้าท็อปไปซื้อได้ของน้องเบลสีอะไรนะคะ
ค่ะ
ขออีกที
4.0 ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ
4.0 ทำตามได้ผมสวยแบบนี้แน่นอนนะคะ